สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องผู้ชายเล่นของเล่นนะครับ ก็ เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ถ้าพูดติดติดขัดขัดยังไงก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าผม อยู่บ้านว่างๆ ตั้งแต่โควิดรอบ3มาก็ ไม่ค่อยได้ทำงานเลย อยู่บ้านว่างๆไม่รู้จะทำอะไรก็ เริ่มซื้อของเล่นมาเล่นนะครับ เนื่องด้วยมันมีเพื่อนผมคนนึง คือเพื่อนสนิทกันนี่แหละ มันเล่น BB gun อยู่แล้ว เราไปบ้านมันเราก็ไปจับเล่นบ่อย แต่ว่าเราก็ไม่คิดอยากจะซื้อเป็นของตัวเอง แต่ก็พอมีโอกาสได้ลองซื้อกระบอกแรกไปแล้วก็ ช่วงนี้ก็เริ่มอินกับมันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า ปืนกระบอกแรกของผมที่ผมซื้อ มันคืออะไร แล้วมันดียังไง หรือไม่ดียังไง นี่นะครับ ผมซูมให้ดู นี่ ยี่ห้อ KJ Work ครับ รุ่น MK1 เป็นปืนทรง Luger Target Mark 4แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยได้เหมือนปืนจริงเท่าไหร่นะ เนี่ยเราไปดูข้างในกันเลย กล่องทำมาสวยนะ กล่องสีสันอย่างดี เปิดมาเราก็จะเจอ คู่มือ สีสีปริ้นกระดาษดีมาก ข้างในก็จะ บอกรุ่นต่างๆของค่าย KJ Work ที่เขาผลิตของปีล่าสุด ปืนเขาสวยมากเลยนะ แต่ส่วนใหญ่ ไต้หวัน KJ Work ค่ายเนี้ยเขาจะชอบทำ ปืนที่เป็น CO2 บ้านเรามันก็เลยไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่ แต่จริงๆปืนเขาดีนะ อันนี้ MK1 ตัวผมเป็นตัวสั้น แล้วก็มีปืนยาวเป็น MK1 Carbine ทุกอย่างเหมือนกันเลย ต่างกันแค่ ความยาวกระบอก ในกล่องก็จะมี ปืน แน่นอนเลยต้องมีปืน สวยงาม น้ำหนักกำลังดี แล้วก็มีแมกกาซีน เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะ นี่แมกกาซีน อันนี้เป็นตัวใหม่นะ ตัวที่2ละ ตัวแรกเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็มีลูกกระสุนแถมนิดหน่อย ไม่ได้ใช้หรอก ในกล่องก็มีเท่านี้ เอาเรามาดูในตัวปืนกันนะครับ ก็ปืนเป็น ปืนทรง Luger Target ถ้าชื่อรุ่นในปืนจริงๆมันคือ Luger Target ตระกูลนี้หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ จะเลียนแบบทรงมาจาก ปืน Luger P08 ที่เป็นปืนพกประจำในสมัยสงครามโลกของเยอรมันนาซี หน้าตามันเหมือนปืนเก่าแต่จริงๆเป็นปืนปีใหม่นะ รุ่นนี้จะเป็นปืนสั้นที่ขี้โกงชาวบ้านเขาเพราะว่า มันเป็นระบบไม่มี blowback แล้วก็ลำกล้องยาว6นิ้ว มันเลยเป็นทำให้มันเป็นปืนสั้น ในระบบ green gas ที่แรงที่สุด ตอนนี้เดิมๆนะ ความเร็วลูกกระสุนอยู่ประมาณ400กว่าๆฟุตต่อวินาที สวยงามมาก ศูนย์หลังเป็นเหล็ก ปรับได้ละเอียด ขึ้นลงซ้ายขวาปรับละเอียดได้เลย ไกเป็นเหล็ก นอกนั้นเป็นพลาสติก ABS หมดเลยทั้งด้ามและลำกล้อง มาดูในเรื่องของแมกกาซีน แมกกาซีนบรรจุได้ 17 นัด แม็กค่อนข้างเล็ก เติมแก๊ส1ครั้งยิงได้ประมาณ2แม็กก็หมดละ แต่ว่าเป็นเหล็กงานเรียบร้อยแข็งแรงดี แม็กตัวนี้เป็นตัวที่2นะที่ผมซื้อมา ตัวแรกเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราใส่เข้าไปอย่างนี้ตรงๆ ปึ๊บกด safe มี safe อันนี้คือไฟล์ แล้วก็มี safe ไกจะแข็ง ปลด safe แล้วเหนียวได้เลยไม่ต้องขึ้นลำ แต่ไกจะค่อนข้างลึกนิดนึง เดี๋ยวผมซูมไกให้ดูช้าๆ ดูจังหวะเหนียวไกนะ เนี่ยกดมานิดนึงจะเจอวอล แล้วก็ ลากต่อมายาวๆแล้วก็ลั่น ตัวนี้จะยิงเป็นระบบ double เท่านั้นนะยิงซิงเกิลง้างนกยิงไม่ได้ เพราะมันเป็น non blowback ไกค่อนข้างยาวมาก เวลาถอดแมกกาซีนถอดยากหน่อยนึงจะไม่มีปุ่มปลดข้างบน เราต้อง ง้างอย่างนี้นี่หยิบขึ้นมา นี่มันจะมีตัวสปริง ก็ ถ้าซื้อมาเล่นไม่ได้ ยิงในสนามก็ไม่มีปัญหาอะไรใช้ดี สวย ดูขนาด ค่อนข้างใหญ่ บางแต่ยาว ตามสไตล์ปืนแข่งยิงเป้า ศูนย์หลังปรับละเอียด เรามาแกะภายในกันดูเลยนะครับวิธีแกะง่ายมาก พลิกปืนมาอย่างนี้ เราจะเห็น สลักตัวนี้ผมโฟกัสให้ดู นี่เห็นไหมข้างบนนี้มันจะมีสลัก ให้เราง้างสลักดึงขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ง้างออกมาอย่างนี้แล้วก็ดึงลง ปุ๊บมันก็จะหลุดออกมาแล้วพอหลุดปุ๊บ สิ่งที่เราต้องทำ คือดันสไลด์มาข้างหน้า ปุ๊บ อ๋อเมื่อกี้ผมขอโทษที ที่ เราดึงสไลด์ไม่ออกเพราะว่าอันดับหนึ่งเลยเราต้องถอดแม็กก่อน นี่ไม่งั้นแม็กมันจะไปติดตรงนี้มันจะเอาไม่ออก พอดึงแม็กมาปุ๊บ ถอยสไลด์มาข้างหน้าแล้วก็ดึงออกอย่างนี้เลยจะแยกเป็น2ส่วนอย่างนี้ มีชุดยิงชุดไกกับ ชุดลำกล้อง ผมจะมาให้ดูชุด ผมต้องบอกว่าตัวนี้ผมแต่ง มา step หนึ่งแล้ว ผมแก้ไขปัญหาจุดที่คิดว่ามันไม่โอเค ผมก็แก้ไขหมดแล้วเบื้องต้น ชุดไกเป็น hammer เป็นระบบ hammer เวลาเราเหนี่ยวไกปุ๊บ hammer จะดันง้าง ค้างไว้กับสปริงพอมันหลุดสปริงมันก็จะตีกลับมาที่ magazine ระบบ ง่ายค่อนข้างทนทาน ไม่มีอะไรทุกอย่างเป็นเหล็กนะแข็งแรงข้างใน แล้วก็มี ตัวลำกล้อง พอเราถอดออกมาอย่างนี้ปุ๊บ พอเราถอดมาอย่างนี้ปุ๊บเราดึงตัวข้างหลังออก อันนี้มันจะค่อนข้างแน่นนิดหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่ง เรากลับมาดูกันต่อ นี่เมื่อกี้ อยู่อย่างนี้เราดึงมันออกมาอย่างนี้ปุ๊บ อันนี้ผมแก้ไขมาแล้วจุดหนึ่ง ผมเอาเทป 3M ลอกด้านเดียวแปะ ตรงนี้ กับ เอาเทปบางๆสัก 2-3 ชั้น ติดข้างๆเพื่อ เวลามันเข้าไปอยู่ในนี้ มันจะได้ไม่สั่นเพราะของเดิมมามันขยับได้แล้วมันเสียงมันน่ารำคาญ ผมก็เลยจัดการอย่างนี้ พอถอดออกมาปุ๊บลำกล้อง กดตรงนี้แล้วคว่ำลงมา ลำกล้องก็จะลงมาละ ลำกล้องเป็นลำกล้องทองเหลือง นี่ ลำกล้องทองเหลือง ความยาว6 นิ้ว ยาวมาก นี่ มี สปริงลากรับเข้าปากแม็ก นี่อย่างนี้ มี hop-up ค่อนข้างใหญ่ปรับละเอียดได้เลย นี่ hop-up อยู่ตรงนี้ นี่ hop-up อยู่บริเวณตรงนี้ ปรับละเอียดไขควงหกเหลี่ยมเล็ก ไขปรับ hop-up ได้ละเอียด นี่แล้วตรงนี้ พอเราถอดออกมาปุ๊บเราจะเจอชุดหน้า เราแกะตรงนี้ได้อีกตัวหนึ่งใช้เป็น หกเหลี่ยมเบอร์เล็ก เขาไม่มีแถมมานะ นี่เห็นไหมเวลาลำกล้องที่มี hop-up อยู่ตรงนี้พอมันเข้าไปอยู่ในลำกล้อง จะอยู่ลักษณะนี้ เราไม่ต้องแกะ ลำกล้องออกมาเพื่อปรับ hop-up เราปรับ hop-up จาก มันจะอยู่ด้านบน นี่เห็นไหม เห็นไหมนี่มันจะมีรูอยู่ตรงนี้ เราขายปรับ hop-up จากตรงนี้ได้เลยสะดวกดี ครับ ดึงลงตรงนี้ปุ๊บมันก็จะหลุดออกมาละ ส่วนนี้เป็นเหล็กนะ ส่วนนี้เป็นเหล็กเหมือนวัสดุตัวชุดร่างกายเลยหนา หนามากไม่ต้องห่วงขายได้ไม่มีแตก นี่คือชุด ลำกล้องนอก ตรงจุดนี้ ผมก็ modify เพิ่มเติมไว้แล้วเหมือนกัน เดี๋ยวผมมาแกะให้ดูว่าผมทำอะไร นี่ผมมาเฉลยครับลำกล้องข้างในมันจะเป็นรูโบๆอย่างนี้ โบเลย แล้ว ด้วยขนาดลำกล้องเนี่ยพอมันเข้าไปอยู่ในเนี้ย นะ มันดิ้นได้ มันดิ้นได้อย่างนี้ก็กักกักกักอย่างนี้ แล้วระบบการยิงของมันอ่ะมันจะมี hammer ตัวหนึ่งไกเราตัวไกเรา เวลาเรากดไกมันก็จะลากเข้าไปรับที่ปากแม็ก แล้วจังหวะที่ลากสุดปุ๊บ hammer ก็จะตี ตีปุ๊บแก๊สวิ่งพุ่งออกไปที่ปากลำกล้อง แล้วจังหวะ มันลากปุ๊บอย่างเงี้ย ท่อข้างในเนี่ยมันแกว่งอยู่ข้างในอย่างนี้ มันทำให้ความแม่นยำไม่ดีเท่าที่ควรยิงแล้วไม่เสถียรกระสุนไม่เป็นกลุ่ม วิธีแก้ปัญหาของผมก็คือ บูทล้อสเก็ตบอร์ด ขนาดมันจะเกือบฟิต พอดีเลยกับปากลำกล้อง นะ ผมเอามามัดเทปอีกหน่อย มัดเทปติดกันให้ความหนามันเท่ากับ ปากกระบอก กับท่อนอกตัวนี้ นี่กับท่อนอกตัวนี้แล้วก็ยัดเข้าไป ให้ฟิตๆเลยนะยัดเข้าไปให้สุดปลายกระบอกเลย นี่พอยัดสุดแล้ว แล้วก็ประกอบกับ เห็นไหมทีนี้ มันจะแน่นแน่นมากแทบขยับไม่ได้เลยความแม่นยำจะสูงขึ้นกลุ่มกระสุนจะดีขึ้นแน่ๆ แล้วก็ประกอบมันกลับไปที่เดิม เราใส่อันนี้ก่อนนะ มันจะมีเขี้ยวล็อกของมันใส่ให้ตรง ปุ๊บ พอใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ดันถอยหลังมันก็จะเข้าล็อกของมันพอดีแล้วก็เอาตัวสลักของมันใส่ที่เดิม รื้อออกมายังไงใส่อย่างนั้น ขอโทษทีนะอาจจะไม่ถนัดหน่อยเพราะว่าผมต้องคอยดูกล้องด้วย พอดันขึ้นไปอย่างนี้ปุ๊บ ดันขึ้นไปให้สุด มันจะมีตรงนี้ เห็นสปริงตัวนี้ใช่ไหม ข้างในจะมีสปริงแล้วจะมีลูกปืนลูกเหล็ก อยู่ลูกหนึ่งตรงนี้ เราสามารถตอกแกะออกมาแล้วใส่ลูกเหล็กเพิ่มเข้าไป อีกลูกหนึ่ง ทำให้เวลา hammer ตอกเนี่ย จะมีแรงตอกที่มากขึ้น ปืนก็จะแรงขึ้นแต่ว่าก็จะกินแก๊สขึ้น แต่ว่าผมเคยลองทำแล้วผมไม่ค่อยชอบไกมัน แข็งอยู่แล้วอ่ะแล้วพอยิ่งไปทำให้สปริงมันแข็งขึ้นอ่ะไกมันก็ยิ่งลากยากอ่ะ คือปืนแรงปืนแม่น แต่ว่าพอมือเราส่ายยิงก็ไม่เข้าเป้าอยู่ดีก็ ไม่รู้จะทำทำไมผมเลยทำถอดออกเป็นของเดิม ตอนลงก็มันจะมี เหล็กเกี่ยวลงมาปุ๊บ แล้วก็ปิดลง ปุ๊บ แล้วก็ปลด safe ปุ๊บ ลองเหนี่ยวดู โอเคลั่นได้ปกติ อ๋อแล้วผมขอบอกเลยนะ magazine อันนี้คือแม็กตัวแรกของผมที่ติดมากับปืน นี่คือตัวนี้คือตัวแรกเลยที่ติดมากับปืน ผมให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างโอเคดูปกติ แต่สิ่งที่ไม่ปกติคือนี่ วาล์วปล่อย กระจายเลยยุบลงไปเลยแล้วผมลองรื้อมาดูแล้วซ่อมไม่ได้เพราะว่าตัวแกนเหล็ก ข้างในตัววาล์วปล่อยหักเลย ก็เราไม่มีอะไรซื้อต้องซื้อใหม่ทั้งแม็ก มันเกิดเนื่องด้วยจาก ผมไปเจอร้านเติมแก๊ส bb gun ที่เอากระป๋องเก่าของเราอะไปให้เขาเติมได้เขาก็จะไปเติมมาให้ตามสูตรของเขาอะ ถูกดี100 กว่าบาทก็เลยลองไปกับเพื่อน ปรากฏว่า พอเอากลับมายิงเนี่ยคืนนั้นเลยเพื่อนผมลองก่อนของเพื่อนผมเป็นปืน WE Glock 18 พอลองไปเติมแก๊สตัวนั้นมา มันแรงจริงแต่ว่าปืนติดขัดเพราะว่าแรงดันมันสูงมากสุดท้ายมันก็ยังฝืนใช้ต่อไปเรื่อยๆ ท่อนอกหักเลยครับ ของ Glock หักคาปืนเลยพัง ผมก็นึกว่าของผมคงไม่มีอะไรหรอกใช้ได้แก๊ส แรงขนาดนี้ ของผมเป็น non blowback อยู่แล้วไม่มีอะไรเสียหายอยู่แล้วก็เลยลองใช้มา 2-3 วันไม่เจออะไร พอเข้าวันที่4ก็ ปืนเริ่มมีปัญหาแม็ก เก็บ แรงดันไม่อยู่ ผมก็ยังฝืนใช้ต่อไปเรื่อยๆสุดท้าย แกนแม็กหัก คาปืนเลยก็เลยเข็ดละไม่เอาละแก๊สเติมเอง ไปซื้อ green gas ธรรมดาใช้ดีกว่า นี่ตอนที่ผมซื้อปืนมาใหม่ๆแรกๆกำลังเห่อ ผมแบบ อยากให้ปืนมันเท่ๆเป็นในแบบที่ผมชอบผมเลยซื้อ กล้องเล็งตัวนี้มา ของ Bushnell เป็น scope ยิงไว 2 ถึง 6 หน้า 28 หน้าเลน 28 ซื้อมาแล้วก็ต้องซื้อตัวอะแดปเตอร์ติดปืนเป็นตัวหนีบกับปากกระบอกนี้ มันจะหนีบได้กึ๊บ ผมเอามาติดนี้เดี๋ยวผมติดให้ดู นี่พอประกอบเสร็จหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ หล่อไหม หล่อนะ ค่อนข้างหนักเลยทีเดียว นี่ปุ๊บ ที่ผมจงใจทำให้มันเอียงแบบนี้ เพราะว่าเห็นไหม ผมยังใช้ศูนย์เปิดได้อยู่ ยิงแบบไวๆก็ได้ หรือ จะยิงแบบ เดี๋ยวผมลองซูมให้ดู sniper ก็ได้ อยู่ไหนนะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ เห็นไหมเห็นเส้นเล็งไหม ข้างใน เปิดไฟเลือกสีได้นะนี่ สีแดงสีเขียว เท่ หนุนไว้หนุนไว้ งั้นวันนี้ก็ ขอเป็นเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าช่วงนี้ผมกำลังอิน ในเรื่อง Airsoft กันอยู่อาจจะได้เห็นเรื่อง Airsoft กันกัน บ่อยๆ ผมซื้อกระบอกนี้มากระบอกแรกแล้วปัจจุบันก็สั่งรวดเดียวเพิ่ม มาอีก2กระบอก เดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยว มาแกะให้ชมกันอีกที วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ